เอออยากจะขอทราบเกี่ยวกับ
คุณหาฉันให้เจอก็เข้าไปทำได้
ประวัติความเป็นมาของชุมชนเนี้ยค่ะ
เขาบอกว่าพอมีเวลาจะโทรหาฉันทันที
ค่ะว่ามันเป็นยังไง
แต่ว่า
จะเอาเรื่องเกี่ยวตรงไหนอ่ะ
ทำไมเขายังไม่โทรมาอีก
ประวัติของชุมชนเนี่ยชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ก่อ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สี่โมงครึ่ง
ตั้งมาเนี่ยก็เรียกว่าร้อยกว่าปีแล้วล่ะ
ไม่รู้พวกเขาไปที่ไหน
นะอยู่ในเขตปทุมวัน
น่าจะถึงแล้วนะ
ซึ่ง
น่าจะเริ่มพูดกันแล้วนี่
ทั้งหมด มันก็มีในเขตปทุมวันทั้งหมดมันก็มีสิบเจ็ดชุมชน
ไม่แน่ อาจพูดจบแล้ว แต่ทำไมถึงไม่โทรหาฉันล่ะ
แต่ชุมชนของเราคือเป็นชุมชนที่นานอ่ะ
ฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า
ที่สุดเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เอ่อ
เมื่อจินจีไม่อยู่กับตัวแบบนี้
อยู่ใกล้วังสรรพทุม ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยสมัยก่อนก็เป็นวังเพชรบูรณ์
ฉันปล่อยให้เธอกลับตัวเดียวไม่ได้ ไม่ว่ายังไง
และได้รื้อ
ฉันต้องหาคำตอบกับเธอ
รื้อวังเก่าไปจนเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ถึงแม้เธอจะมองฉันเหยียดหยามยังไงฉันก็ไม่สนใจ
แล้วก็ส่วนวังสรรพทุมก็อยู่ด้านขวามือของชุมชน
ไปเถอะ
แล้วก็มีที่สักการะบูชาของชุมชนของเรา ซึ่งชาวชุมชนเนี่ยก็จะมีก็คือมีเอ่อวัดปทุมวนาราม ซึ่งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ แล้วก็มีหลวงพ่อพระเสริม ซึ่งเป็นพระที่เอ่อ ลอยน้ำมาจากเอ่อ จังหวัดหนองคาย แต่มาขึ้นที่นี่ ก็มีหลวงพ่อก็คือมีหลวงพ่อพระเสริมพระสุขพระใส แต่หลวงพ่อพระเสริมได้ขึ้นที่นี่ ส่วนในชุมชนมีสิ่งที่สักการะบูชาของชาวชุมชนก็คือมีอัฐิของพระบิดา ซึ่ง เอ่อพูดง่ายๆว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาทุกๆปีก็จะมีการมาวางพวงมาลา
ถ้าไม่แน่จริง มาด้าสองสปอร์ตใหม่สปอร์ตตัวจริง
ซึ่งเป็นวันมหิดล อัฐิของท่านอยู่ที่ประจำอยู่ที่วัดปทุมวนารามแต่เป็นเจดีย์ครึ่งซีก
ใช้เพื่อหลังตายากเมื่อใช้โฟมที่มีเม็ดสี อาจทำให้เกิดแปดปัญหาสิวมีสูตรที่มีเม็ดสีอ่อนโยนไม่ผลัดผิวให้
ชาวชุมชนก็จะมีการไป วางพวงมาลากัน
ช่วยให้แปดปัญหาสิวลดลง
ในวันนั้น
ได้
ส่วนเรื่องของชุมชนชุมชนของเราก็
เพียงแปดสิบเก้าบาทถึงยี่สิบหกมิถุนายนนี้
ก่อตั้งกันมาต้องนาน หลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า จนกระทั่งพวกรุ่นป้านี่มาทำงานซึ่งเป็นคณะกรรมการ ก็ได้ดูแลชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านก็จะมีงานประเพณีแต่ละ
โรค
และแล้วความลับสู่ราชินีผมสวยไม่ถูกตกของรังแคก็ได้รับการเปิดเผยเพราะผิวที่ดีเป็นรากฐานของต้นไม้ที่แข็งแรงหนังศีรษะที่ได้รับการบำรุงอย่างดีก็เป็นพื้นฐานของผมสวยที่สุขภาพดีเช่นกัน
เทศกาล ก็มีจะมีปีใหม่ สงกรานต์ ลอยกระทงแห่เทียนเข้าพรรษา เราก็จะมี ศูนย์กลางคือเป็นศูนย์ชุมชน
เพราะต้นผมได้รับการบำรุงตามธรรมชาติจากหนังศีรษะ
มีประชาสัมพันธ์คือหอกระจายข่าว
ครีมนวดผมและหนังศีรษะเคลียร์ Anti Hair Fall ช่วยบำรุงเลือดผิวหนังศีรษะช่วยขจัดรังแคให้ผมสวยแข็งแรงดูสุขภาพดี
ให้ชาวบ้านเนี่ยมาทำกิจกรรมมีการเกิดกิจกรรมเป็นส่วนร่วม ในการพัฒนาศักยภาพของในชุมชน
เห็นถึงความแตกต่างได้ในเจ็ดวัน
ให้มีความรักความสามัคคีกัน
Clear Anti Hair Fall Stop and Hair Therapy
แล้ว ก็ มีการเลือกตั้งคณะกรรมการ
สดชื่นเมื่อชีวิตชีวากับความหอมของดอกแก้ว
ซึ่งวาระแต่ละวาระหนึ่งก็จะอยู่ได้สองปีเมื่อหมดวาระก็จะมีการเลือกตั้งใหม่
ใหม่ครีมอาบน้ำพฤกษานกแก้วกลิ่นดอกแก้ว
เหมือนกับใช้การเลือกตั้งเหมือนกับเลือก
คุณค่าความหอมสดชื่นที่คุณต้องลอง
เอ่อ
ใหม่สบู่และครีมอาบน้ำพฤกษานกแก้วกลิ่นดอกแก้ว
สกสขหรือเลือกสส คือจะมีเป็นทีมลงมา
ลองดูใกล้ๆสิคะ ด้วยโอเลวิตา
แล้วแต่ชาวบ้านจะเลือกใครลงมาเป็นผู้บริหารจัดการ
มีเครื่องมือ รู้สึกริ้วรอยดูลดเลือนลง
ก็คือจะไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่า
ลองสิคะแล้วคุณจะเชื่อ
จะมีการช่วยเหลือกันไหมก็ช่วยเหลือกัน ไม่ว่ารุ่นไหนใครจะเข้ามาเป็น
P and G.
พัฒนาขึ้นมา
แล้วในชุมชนนี้มีปัญหาอะไรไหมอะคะ
นี่ เธอ จะพาฉันไปไหนกันแน่
ก็ทั่วๆไปก็ปัญหาเหมือนกับชุมชนทั่วๆไป
ขับรถมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไปไม่ถึงอ่ะ
อันดับที่หนึ่งก็คือยาเสพติด
หรือว่า
แต่ถามว่าเราสามารถที่จะ
เธอวางแผนอะไรจะเซอร์ไพรส์ฉันใช่ไหม
เอ่อ ป้องปราบได้ไหม เราสามารถที่จะดูแลได้
หืม
จากที่เราเป็นชื่อ
เธอ เงียบมาตลอดทางเลยนะเป็นอะไรอ่ะ
เสียงอันโด่งดังมาก แต่ในขณะนี้เราก็ดูแลได้อย่างดี
ไม่ได้โกรธฉันใช่ไหม
เพราะว่าความที่เราเอาใจเขาก็ใส่ใจเรา
จะเห็นบอก
เราให้โอกาส
ว่าฉันดังมาก
ให้เขาทำความดีให้โอกาสกับเพื่อนบ้านของเราเสมอ
หลงละเลยเธอ แต่ฉันก็รู้ว่าใจฉันน่ะมีแต่เธอคนเดียว
ทำให้ตรงนั้นน่ะมันลดลง แต่ปัญหาตอนนี้ปัญหาที่
เพียงแต่เราด้วยกันที่ดำเนินเรื่องราวทุกอย่าง
ทำให้ชาวบ้านเนี่ย
เธออย่าหนีทางฉันมานะ
เอ่อ สุขภาพเสื่อมโทรม อันดับที่หนึ่ง แล้วก็ทำให้มลภาวะที่ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยสกปรก
เอ๊ะ ชิงเหลียน ทำไมขับเร็วแบบนี้ขับช้าๆหน่อยสิ
ก็คือเรื่องขยะมูลฝอย
นี่
ซึ่งชุมชนของเรามันอยู่ลึกและรถก็ไม่สามารถรถใหญ่รถขยะที่จะเข้ามาได้
ชิงเหลียนขับมาอยู่ดีๆเธอจอดรถทำไมอะตกใจฉันแน่
จึงทำให้การเก็บขยะของเจ้าหน้าที่เนี่ย เอ่อรถเสียก็ไม่สามารถจะเข้ามาเก็บของเราได้ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกก็ไม่สามารถจะนำขยะไปพักได้ถึงหน้าโรงเรียน ซึ่งเป็นถนนตรงนั้น ซึ่งมองแล้วมันก็ไม่โสภาเราก็ทราบดี มันทำให้สิ่งนี้ทำให้เราเนี่ยปัญหาตรงนี้มันว่า
ชิงเหลียน
และชุมชนของเราเนี่ยมีประชากรต้องเป็นสองพันคน
ฉันมีเรื่องสำคัญอะไรจะคุยกับฉันอีกพูดสิ
อาชีพแต่ละอาชีพ พ่อค้า ใช่ไหมคะ แล้วก็ขายของอยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นจึงทำให้ขยะเนี่ย
คนบ้าเรื่องอะไรถึงพูดตอนนี้ไม่ได้
มันเยอะมันเยอะมาก มันทำให้เอ่อของเราก็ทำ
ฉันรู้นะว่าเธอน่ะ นอกจากคิดมานาน
ขยะรีไซเคิลเราก็พยายามจะพัฒนา
ยังรอมานาน อดทนมานาน
และให้เด็กทำเด็กเขาก็ทำแต่ไอ้ขยะที่เราอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าส่วนส่วนกลางของเราเนี่ยเราอยู่ตรงนี้เป็นใจกลางของกรุงเทพ
พอการแสดงเสร็จสิ้นเธอก็ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ได้เลย
ถ้าคิดจะเซอร์ไพรส์ฉัน
ออกไปทางนี้ก็ส่วนมากชาวบ้านจะมีอาชีพค้าขายเมื่อค้าขายก็ต้องไปตลาด
ก็อย่าถึงขั้นนี้ละ ไม่ต้องห่วงนะ
เมื่อจัดเตรียมของ
ด้าน
ไม่ว่าเธอ
ที่จะ
สุขภาพและการ
จะขออะไร
ไปขายขยะมันก็
ศึกษาในชุมชน
ฉันก็ยินดีจะ
ต้องไปแต่ละวัน
บอกค่ะ
รับปาก
แล้วเราแม่ค้าเนี่ยขยะเราไม่ได้เก็บทุกวัน มันก็ทวีคูณแล้วมันก็เน่ามันก็เหม็นมันก็ส่งกลิ่น
ฉันบอกแล้ว จบการแสดงเธอก็คืออันดับหนึ่ง
แล้วในแง่มุมของการศึกษาแล้วก็สุขภาพของคนในชุมชนนะคะ
อ๋อสุขภาพของคนในชุมชนเนี่ยเรา เราพยายามแนะนำคู่กับสปสชอยู่เสมอว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีบัตรทองที่จะรักษาและเราก็มีศูนย์สิบหกซึ่งรองรับซึ่งมีเครือข่ายคือศูนย์ของเราที่เป็นศูนย์สุขภาพของชุมชนที่สามารถจะดูแลเบื้องต้นให้แก่ชุมชนถ้ามีผู้เจ็บป่วยแล้วก็มีอาสาอาสาสมัครทั้งหมดสามสิบท่าน นะคะ เราก็จะแบ่งโซนกันดูแล
ไม่ต้องมายุ่ง จี้หลิงของฉันเรื่อง
ของอาสาสมัครแต่ละคนที่จะดูแลตรงช่วงไหนอย่างไรบ้างนะคะ
คดีตั้งไปรบกวนคุณ กรุณาทำงานคุณดีกว่า
และในส่วนที่
ไม่หรอก
ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หรือผู้พิการเราก็มีหน่วยงานของอาสาสมัคร
ไม่ได้เล่นกีตาร์นานแล้ว ต้องมาเพิ่ม ดนตรีด้วย ส่วนเรื่องงาน
ซึ่งจะลงไปดูแลและทำกิจกรรมอยู่เสมอๆ
ถ้าเห็นมือถือผมด้วย เหมือนมีช่องเข้าใจนะ
โดยที่ให้ความช่วยเหลือสามารถที่จะต่อเอ่องานให้กับผู้พิการเนี่ย โดยที่ให้เขาไปทำไปลงทะเบียน
ทำไมยังไม่กลับอีกนะ
นะคะมีรายได้ ซึ่งเราก็ดูแลให้อสสดูแลแต่ละกลุ่มแต่ละจุด
ฮะหนูรับเองค่ะหนูรับเอง
ในชุมชนของเราเรื่องการดูแลรักษาแล้ว
ฮัลโหล
มาจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ก็พวกเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ค่ะ คุณเป็นใครคะ
คิดว่า
ผมโทรจากโรงพัก
ชุมชนของเราอ่ะ
โรงพัก
ผมเป็นญาติวังลี่ผิงใช่ไหม
ได้ลำดับที่หนึ่งเป็นชุมชนที่ต้นแบบที่สามารถช่วยเหลือตัวเองในการเบื้องต้นได้อย่าง
ค่ะค่ะ ฉันเป็นน้องสาวเขา ลี่ผิงเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
เดี่ยงดีนะ
วัง
แล้ว
คะ
ลี่ผิงมาที่ขบวนที่รถชน
ด้านเกี่ยวกับการศึกษาคือก็
ผู้เจ็บสองคนถูกส่งโรงพยาบาล
ส่งเสริมเต็มที่จะไม่มีเด็ก
ด้านการศึกษาใช่เพราะว่าเราเราอยู่ใกล้โรงเรียนวัดปทุม
เป็นชายหนุ่มหญิงบัตรประชาชนระบุชื่อวังลี่ผิงกับชื่อ
และอีกอย่างหนึ่งเป็นโรงเรียนที่พระเทพอุปถัมภ์ซึ่งสามารถมองในแหล่งของชุมชนว่าเมื่อมีชุมชนอยู่แล้วก็มีเด็กเยาวชนอยู่เยอะ ท่านก็ประทานโรงเรียนให้ ซึ่งแต่ก่อนเป็นโรงเรียนของกทม แต่เดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยมาเรียนตรงนี้คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะทำให้เอ่อแล้วก็มีเครือข่ายของผู้ปกครอง แล้วก็มีคณะกรรมการ
ฮะ
คณะเอ่อกรรมการสถานศึกษาซึ่งจะต้องทำงานแมทกันร่วมกับชุมชน
คุณลุง พ่อแม่คุณลุงมาแล้วอ่ะ ลุงป้าอยู่ไหน
แล้วก็โรงเรียนแล้วก็วัด
อยู่ไหน
เพื่อดูแลและสอดส่องดูว่าเด็ก
อยู่ไหนเขาจะอยู่ไหน
ใน ระยะนี้ควรจะเรียน หรือถ้ามีปัญหาก็จะเรียกผู้ปกครองมา แต่ในส่วนของเราก็จะมีการ
นี่นี่คุณพยาบาลครับลูกสาวผมรถชนตำรวจโทรไปบอกเราตอนนี้เขาอยู่ในห้องฉุกเฉินใช่ไหมเขาชื่อวังลี่ผิงด้วย
โดยที่ อย่างโรงเรียนวัดปทุมจะมีผู้ปกครองเนี่ย เข้าไปช่วยสนับสนุน ในการสอนแล้วก็
ลูกของเจ้จูเลียนะมาด้วยกันเกิดอุบัติเหตุเพราะเรา
บางคนก็จะสอนเรื่องฝึกอาชีพ
ฉันทราบแล้วค่ะว่าคุณรอเดี๋ยวนะคะคุณหมอหยางค่ะญาติของคนเจ็บมาแล้วค่ะ
ให้มีรายได้พิเศษของเด็กขึ้นมา
นี่ฉันจะเข้าไปคุณหมอให้ฉันเข้าไปเถอะนี่เข้าได้เข้าได้
คือจะทำงานแมทกัน
ของใคร
ไม่ได้
มีคำถามไหม
เป็นญาติคุณชูเหลียนครับผมครับผมสมองคุณชูเหลียนบาดเจ็บรุนแรงนะครับความดันสมองแค่ห้าสิบเท่านั้น
มีคำถามอะไรไหมเอ่ย
ชุมชนนี้ขึ้นกับอะไร
แล้วตรงนี้มีแถวแถวนี้เขามีแบบคนดูแลเรื่องความปลอดภัยมีตำรวจมาตรวจอะไรอย่างนี้
เราทำการส่งสมองแล้วนะครับแต่ไม่มีอาการสมอง ต้องรีบส่งเข้าห้องผ่าตัดหมอที่พูดมาเนี่ยแปลว่าอะไรเขาจะเสียชีวิตใช่ไหมคุณหมอ
อ๋อมีค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วเราก็มีอาสาสมัครตำรวจบ้าน
ต้องผ่า
อ๋อ
ซึ่งกลางคืนเราก็จะดูแลเป็นจุดของเรา ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเราก็จะประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะมีคือคณะกรรมการนี่เป็นหลัก
เออใครเป็นญาติของคุณวังลี่
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องรักษาพยาบาลก็จะให้อาสาสมัครสาธารณสุข
เอ่อคนเจ็บเสียเลือดมากนะครับทำให้ผ่าตัดอันตรายถึงชีวิตตอนนี้พวกเราได้ยินยอม
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความปล้องปราบและปลอดภัยเราก็จะให้อปพล
บอกฟ้า
ให้ผ่าตัดนะครับ
อ๋อค่ะ
นะคะ
ต่อไปจะมีการพัฒนาอะไรชุมชนอะไรอย่างนี้ไหมใครเป็น
อันตรายเหรอมีอันตรายอันตรายยังไงคะ
เขาต้องผ่าตัดอะไรตัดขา
ผู้นำอะไร บอกฟ้า
ถาม
เลย
ถามว่าต่อไปจะมีพัฒนาชุมชนยังไงใครเป็นผู้นำ
มันแปลว่า
แล้วจากนี้ชุมชนจะพัฒนา
ตัดขาอะไรคะ
คือขาขวาคนเจ็บตั้งแต่เข่าลงมาแหลกหมดแล้วครับไม่ต้องตัดทิ้งไปนะครับ
ไปในแนวทางที่ยังไงอะคะ หรือว่าจะ ยังไง
ชุมชนของเราก็ยังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่ง ตรงตรงลานกว้างๆตรงเนี้ย
หมอรู้ว่าลูกเป็นนักเต้นรำถ้าหมอตัดขา
ซึ่งเราก็เขียนโครงการไปของกระทรวงไอซีที
เขาจะเต้นยังไงล่ะเขาจะเต้นยังไง
ซึ่งจะได้เอ่อศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาซึ่งมีคอมพิวเตอร์
เหมือน งานอะไรกว้าง
และสามารถต่อเน็ตแล้วก็ ทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของเอ่อ สถาบันจุฬาซึ่งเป็นครุศาสตร์เนี่ยจะเข้ามาช่วยดูแล แต่โครงการของเราเนี่ย จะมีพร้อมกันนำนำเสนอเนี่ยก็คือมี โรงเรียนวิทยาลัยอุเทนถวาย แล้วก็ จุฬาลงกรณ์เข้ามาสร้างโครงสร้าง ซึ่งตอนแรกที่เราได้โครงการตรงนี้มาเราจะได้ตู้คอนเทนเนอร์ แต่ทีนี้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาในชุมชนเราได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้นักเรียนอาชีวะเข้ามาก่อสร้างเป็นตึกให้เรา แล้วก็งบประมาณก็อยู่ในประมาณเป็นล้าน ซึ่งเราเขียนโครงการขึ้นไปได้ แต่ก็จะเริ่มทำก็คือรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม จะมีการมาประเมินเนื้อที่แล้ว ถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เข้ามาพัฒนาศักยภาพ และก็การศึกษาของเด็กได้เนี่ย มันก็จะเป็นการที่เด็กเนี่ยเขาจะเราเหมือนเราป้องกันมีภูมิป้องกันให้เขาอยู่ตลอดเวลา
อย่ากลัวอย่ากลัว ฉันอยู่นี่
และให้เขามีกิจกรรมร่วมกับชุมชนพัฒนาอย่างโครงการสนามเด็กเล่นหนูเข้าไปดูนะเด็กๆในชุมชนเขาเขียนโครงการเข้ามาได้
ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอตลอด เธอเครียดมากจะเป็นลมไป ที่นี่ เป็นพักผ่อนได้แล้วที่
ได้เงินลงมารู้สึกจะสามหมื่นกว่า
อ๋อ
เธอหลับไปได้ชั่วโมงนึงแล้ว
และทางคณะกรรมการช่วยไปอีกสองหมื่นห้าทั้งหมดเป็นการปรับปรุงสนามตรงนั้นนะแต่ตอนนี้มันก็ผุพังว่าฝนมันตกและอีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นลม ฉันเป็นลมได้ยังไง เพราะว่า
เออมันนานมันหลายเดือนแล้วเราก็จะเริ่มปรับปรุงกันใหม่ร่วมกับวิทยาลัยอุเทนถวายเข้าไปทำอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า ลี่ถิง ลี่ถิงเป็นยังไงบ้าง
นะเขาก็เขียนโครงการของเขานะที่เขาได้มาว่าในชุมชนน่ะ
หมายความว่าถามเขาดีว่าตู้ข้างหลังเขาอะมัน
มีอะไรบ้างแต่ละปี ของชุมชนจะมีงานประเพณีอะไรมั่งไปดูเขา
เป็นพวกเกี่ยวกับสมุนไพรอะไรชุมชนสร้างทำเองหรือว่าเอาไว้รักษา
ความจริงแล้วล่ะ
วาดลงในกำแพง
แล้วด้าน
เออ
พ่อฉันล่ะ
การปกครองนี่คือเป็นคณะกรรมการหรือว่ามีผู้นำเป็น
แม่ฉันล่ะ
ก็มีผู้นำชุมชนไง
คณะกรรมการ
คุณบอกให้ฉันกลับมาชั่วโมงนึง
จะเป็นประธานชุมชนซึ่งก็จะเป็นแกนนำขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เวลามีข่าวสารก็
แล้วตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไง
ตอนที่เธอเป็นลมน่ะ
คือ เอ่อจะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เลขาซึ่งมีตัวกลางคือเข้าไปประชุมร่วมกับเขตหรือโครงการต่างๆที่เข้าเป็นการพัฒนาชุมชนขึ้นมา
พยาบาลฉีดยาปลอบประสาทให้แม่เธอ แล้วกลับเข้าไปหาเธออีกห้องหนึ่ง จากนั้นพ่อเธอ ก็เซ็นชื่อในหนังสือยินยอม
เออแล้วคือต้องการความช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ที่จริง ทั้งหมด
การช่วยเหลือคือเราก็มีเอ่อถ้าถ้าโครงการตรงนี้คือเราใช้
มันก็มียาที่แบบ ที่ทางชุมชนผลิตเองหรือเปล่า แล้วก็เรื่องอะไรครับ
ภาคี ภาคีของเราก็คือพวกห้างใหญ่ๆที่บริเวณของเราเนี่ยจะเป็นภาคีของเราไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมหรือว่าเราจะมีเอ่อโครงการเกี่ยวกับเยาวชน
ใช่ หมอจะอ่านข่าวสารของลี่ถิง
เราก็จะมีการทำหนังสือไปเวียนเพื่อขอการสนับสนุน
เพื่อเพิ่มช่วยชีวิตของเขา
ตรงนี้เขาเราจะได้รับความช่วยเหลือเราชุมชนเราโชคดีอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆโรงแรมใกล้ๆห้างที่ดังๆอย่างเงี้ยอย่างวันเด็กเนี่ย ของเล่นเด็กในชุมชนเนี้ยลดบังคับราคาเรียกว่าเป็นหมื่นแล้วของก็จำนวนเยอะๆซึ่งพารากอนกับเซ็นทรัลเนี่ยแล้วก็ทางเอ่อ ไอทางห้างขายเสื้อผ้าเนี่ยนำมาให้กับเด็กๆชุมชนเราของเราเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนที่โชคดีได้การสนับสนุนจากภาคีต่างๆอย่างเยอะ
อย่าทำแบบนี้ ไม่ต้องเสียว
และส่วนเรื่องการสอนพิเศษนี่เราก็ได้จาก
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอ ฉันรู้ว่าพวกเธอทุกคนเจ็บปวดแค่ไหน
จุฬาลงกรณ์ซึ่ง จะมีการติวให้กับเด็กๆในชุมชนของเราแล้วก็ทาง
แต่คุณจะรับแบบนี้ไม่ได้ ตอนนั้นมีคนเจ็บสาหัสสองคนกำลังต่อสู้ความตายอ
โบสถ์มหาไถก็จะส่ง
ทำให้เรา ได้
เจ้าหน้าที่
นี่คือกำลังใจสลายคนเอาความสะเทือนใจอยู่ไม่ได้นะเข้าใจไหม
ซึ่งมาสอนพิเศษในวันพุธตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ยสี่โมงเย็นสอนภาษาให้กับ
คุณไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เด็กๆในชุมชนของเรา
ลี่จีคือสิ่งสุดยอด
อย่างเช่นที เค Park เนี่ยก็มาทำกิจกรรมกับชุมชนเพราะยังเขาก็ยังพูดเลยว่าชุมชนของเราเด็กๆเราเก่งภาษามากเพราะว่าเราได้การสนับสนุนจากตรงนี้เยอะ
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันได้คนเดียว ลี่จีไม่ได้เด็ดขาดนะ เขาสมบูรณ์แบบ
และหนังสือเราก็ได้รับหนังสือที่ให้กับเด็กที่มาเรียนภาษาตรงนี้จาก
สวยงามขนาดนั้น เขาเป็นขวัญใจชิ้นสุดยอด
มูลนิธิกระจกเงา
มันขาดใครไม่ได้
เข้ามาทำโครงการ
แต่ผมหนึ่งเส้น
แล้วตู้ข้างหลังนี่คือเป็นยาสามัญประจำ
นิ้วหนึ่งนิ้ว ไม่ได้ทั้งนั้นฉันไม่ยอม
เป็นสายาสามัญประจำบ้านแต่ถ้าเกิดเอ่อเรามีคนไข้ซึ่งเราก็มีอาสาสมัครซึ่งผ่านจากการ
บ้าน
เรียนแล้วก็ศึกษามาสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็สามารถที่จะประสานงานคือส่งผู้ป่วยที่จะต้องส่งเข้าโรงพยาบาล
ความเสียใจยิ่งใหญ่
เราก็จะมีเวรดูแล
ฉันไม่มีความเธอเด็ดขาด
คือเช้ากับบ่าย
แล้วตู้ยาตรงนี้เอ่อมีโรงพยาบาลตรงไหนเราเป็น
ร้องเถอะ เอาหมอให้เต็มที่
องค์กรรับผิดชอบ
ก็คือศูนย์สิบหก
ว่า
แล้วชูเหลียล่ะ
สาธารณสุขจะเป็นแม่ข่ายของเรา
เขามาหรือยัง
ค่ะ
พูดกันนะ
แล้วอย่างเจ็บป่วยเนี่ยก็ส่งเข้าตำรวจได้ส่งเข้าจุฬาได้
ยัง ยังไม่เป็นไร
นะคะเพราะส่วนมากบัตรทองของในเขตในชุมชนเรา
ฉันรีบอยู่
ยังอยู่
ก็อยู่จุฬากับตำรวจ
อืม
แปลว่าอาจตายได้ใช่ไหม
แล้วก็รายได้เฉลี่ยของผู้คน
ก็ส่วนมากก็จะมีอาชีพรายได้ก็พอประมาณ
ฉันจริง
นะคะบางคนก็มันมีหลายหลายอาชีพข้าราชการครูพยาบาลตำรวจ
ยังไม่กล้าวางใจ หมอบอกว่า อาการเขา
พ่อค้าแม่ค้า
อันตรายกว่าลี่จี
นะคะก็จัดสรร
อาชีพหลากหลาย
อาชีพหลากหลายเพราะฉะนั้นเเราถึงทำจวทพยาประชากรแฝงของเราเนี่ย
ฉันจะไปหาเขา ฉันจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ เขายังไม่ตาย
มากประชากรของเราเนี่ยจริงๆอยู่ในนี้อยู่ถึงเกือบ
ตอนนี้ฉันไม่ได้ไปได้ทั้งนั้นแหละ
สามพันเกือบ
เขาสลบอยู่ ไปทำเถอะ
แต่ถ้าเผื่อพูดถึงประชากรที่อยู่ในเขตปทุมวันตามจำนวนที่เฉพาะแฟลตที่ร้อยห้าสิบเจ็ดห้องและยังภาคพื้นล่างอีกสองร้อยกว่าหลังคาเรือนก็อยู่ในประมาณที่ลงในทะเบียนก็สองพันกว่า
ผู้สังเกตอาการไปวันละสองครั้ง จนถึงหมดเวลาเยี่ยมเขาจะแยกกับเขาเข้าดังนั้นจะไม่มีทางเจอเขา ต่อให้เจอเขาก็ไร้ประโยชน์นะเข้าใจไหม
ฉันฆ่าพวกเขา
แล้ว
ฉัน
ไม่มีแล้ว
ฉันฆ่าคนที่ฉันรักทั้งสองคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อเธอพูดแบบนี้ พวกเขาทุกคนอันตราย
หยุดยังไง